สวัสดีค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์วันนี้ทางพลอยก็จะมานำเสนอสินค้า รีวิวสินค้าให้กับลูกค้านะคะ เป็นของมือสองของหลุดจำนำของหายากพาเลี่ยมทอง เอาให้ลูกค้าได้เลือกรับชมเลือกชมกันได้อย่างจุใจเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ติดตามกันใน EP ก่อนๆหน้านี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยนะคะ เพราะว่าผลตอบรับดีมากๆเลย ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราต่อไปด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ วงนี้นะคะเป็นแหวนทองนะคะ ประดับด้วยเพชรเป็นรูปอักษรตัว P ค่ะ เพชรนะคะน้ำหนักรวมอยู่ที่ 0.08 กะรัตหรือ 8 ตังนะคะ ฝังบนตัวเรือนทองคำ 90 ค่ะ น้ำหนักรวมทั้งหมดนะคะ 3.2 กรัมค่ะ ไซส์แหวนคือ 49 หน้ากว้าง 0.6 คูณ 0.5 เซนติเมตร วันนี้ขอเสนอราคาแหวนสวยๆเก๋ๆเอาไปเพียง 10,950 บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้นะคะสวยน่ารักมาก เพราะว่าเป็นตัวอักษรตัว P เนาะใครชื่อเหมือนพลอยอ่ะชื่อพลอยแบบตัว P ก็สามารถใส่เอาไปติดนิ้วได้เลยนะคะ แบบนี้อ่ะวงนี้เล็กไป 49 ปกติพลอยใส่ 53 นะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ใครอยากได้แต่ไซส์เล็กไปนะคะ ก็สามารถปรับไซส์ได้เหมือนกันนะคะ แบบนี้เลย เพชรน่ารักมาก เป็นเพชรตัวอักษรตัว P แบบนี้ ตัวเรือนนะคะ งานรายละเอียดก็เนียบค่ะร่องรอยมีเพียงร่องรอยขนแมวนะคะ เกิดจากการใช้งานเท่านั้นเนาะ แต่โดยรวมสภาพสวยครบเจวเวลรี่ชิ้นนี้เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบค่ะแบบนี้เลย งานรายละเอียดใต้ท้องแหวนนะคะ ก็เนียบมาก ประมาณนี้เลยนะคะ เวลาสวมใส่นะคะบนนิ้วอย่างที่บอกก็ประมาณนี้ใส่เป็นนิ้วก้อยก็ได้นะประมาณนี้เห็นไหมก็ใส่ติดนิ้วได้นะคะวงนี้ใครรับนะคะ รีบแคปรูปแล้วทักหาแอดมินเพราะว่ามีเพียง1วงเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ วงนี้นะคะเป็นแหวนนะคะ รูปอักษรตัว P ค่ะ เป็นทองดิ้นได้นะคะ แบบนี้เลยสามารถสวมใส่แล้วก็ดิ้นได้แบบนี้นะ ประดับด้วยเพชรกุหลาบนะคะ ทั้งหมด 10 เม็ดค่ะลูกค้า น้ำหนักนะคะ ตัวเรือนทองเป็นทอง 90 น้ำหนักรวม 2.8 กรัมค่ะ ไซส์คือ 51 นะคะ หน้ากว้าง 0.8 คูณ 1.0 เซนติเมตร วันนี้ขอเสนอราคาเอาไปเพียงนะคะ 10,950 บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้ดีไซน์สวยมากเก๋มากเลยอะพออยากได้เองเลยนะ อยากเก็บไว้เองแล้วนะคะ <laughs> ดีไซน์ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เป็นทองบาข้างสลักลายแบบนี้ฉลุทองนะคะแบบนี้นะ แล้วก็เป็นตัวอักษรตัว P ประดับด้วยเพชรกุหลาบนะคะเป็นก็จะหมุนไปหมุนมาแบบนี้ได้นะเก๋นะคะรายละเอียดใต้ท้องแหวนนะคะ ประมาณนี้ มีต่อโค้ดด้วยนะคะ 18K นะเวลาสวมใส่ก็จะแบบนี้เลย แน่นนิ้วแบบนี้เลยนะคะ น่ารักค่ะเก๋ๆสวมใส่ติดนิ้วได้ทุกวันเลยนะ ใครรับนะคะ วงนี้มีเพียงหนึ่งวงเท่านั้นรีบแคปรูปแล้วทักหาแอดมินได้เลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นแหวนเหมือนกันนะคะ ยังอยู่กับแหวนเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเนาะอันนี้จะเป็นตัวอักษรตัว M นะคะ ประดับด้วยเพชรแท้นะคะ เพชรน้ำหนักรวมอยู่ที่ 0.07 กรัม เพชรฝังด้วยทั้งหมด 13 เม็ดนะคะ ตัวเรือนทองเป็นทองคำ 90 ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 1.41 กรัมนะคะ ไส้แหวนคือ 53 หน้ากว้าง 0.7 คูณ 0.8 เซนติเมตรค่ะ วันนี้ขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง 6,950 บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้คุ้มมากได้ทั้งเพชรได้ทั้งทองในราคาไม่ถึงหมื่นเองเลยนะคะ แบบสวยงามมากเลย เป็นตัวอักษรตัว M แบบนี้นะคะ งานรายละเอียดก็ประมาณนี้เลยนะ สวยค่ะ เหมือนมือหนึ่งเลยอะแต่เป็นของมือสองนะ คือเราก็ดูแลรักษาให้อย่างดีนะคะ อันไหนไม่สวยเราไม่ขายนะ แล้วก็คัดเอาแต่หัวหัวมาเนาะ ดีเวลาสวมใส่เอ้ยเก๋นะคะ เป็นตัวอักษรตัว M แบบนี้สวมใส่ติดนิ้วได้ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ วงนี้ใครรับนะคะ รีบแคปรูปแล้วทักหาแอดมินได้เลยนะคะ ชิ้นนี้นะคะเป็นสร้อยทองค่ะ ประดับด้วยจี้กางเขนฝังพลอยขาวนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตัวเรือนทองคำนะคะ เป็นทองคำ90 ค่ะ น้ำหนักรวมทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 4.5 กรัม ความยาวสร้อยคือประมาณ 16 นิ้วนะคะ ก็ใส่แล้วก็จะประมาณหน้าอกเนาะคือไม่ถึงหน้าอกนะคะ ประมาณต้นคอว่าง่ายเอาวันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียงนะคะ 11,950 บาทค่ะ เส้นนี้คือสวยคุ้มและงดงามมากเลยนะ เป็นสร้อยทองนะคะ แบบนี้เป็นลวดลายแบบนี้เลยนะเลสนะคะ แบบแข็งแรงมากแล้วก็เป็นตะขอล็อกแน่นแข็งแรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ประดับด้วยจี้นะคะ เป็นพลอยขาวนะคะพลอยแท้ สีขาวเล่นไฟแบบนี้เลยนะ น่ารักค่ะ ชิ้นนี้สวยห้อยเก๋ๆได้เลย ติดคอได้ทุกวันได้ทุกโอกาสนะคะ ประมาณนี้นะคะ มีเพียง1ชิ้นเท่านั้นนะคะ เป็นสร้อยทองแท้ด้วยนะ ให้เหมือนได้สร้อยทอง แล้วก็แถมจี้พลอยแท้ไปให้ฟรีๆเลยนะ สวยงามมาก ประมาณนี้นะคะ ใครที่กำลังเวียนหัวเพราะว่ามือพลอยไม่ต้องห่วงนะคะ ทักรูปทักหาแอดมินแล้วขอรูปได้เลยนะ ประมาณนี้ รีบแคปรูปแล้วทักหาแอดมินได้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมกับทางแอดมินได้เลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะเป็นสร้อยคอทองคำแท้ประดับด้วยจี้เพชรนะคะ เพชรน้ำหนักรวมนะคะ 0.45 กะรัตค่ะ ฝังบนตัวเรือนทองคำ 90 พร้อมสร้อยทองคำแท้นะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 4.21 กรัมค่ะ ความยาวสร้อยคือประมาณ 18 นิ้วเนาะ วันนี้ขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง 22,950 บาทเท่านั้นค่ะ จี้สวยมากๆเลยนะคะ เป็นลายหัวใจแบบนี้แล้วก็เป็นขั้วทองนะคะ ฝังเพชรแบบนี้ด้วยนะ ตัวสร้อยคอนะคะ ก็เป็นสีลายตัดไฟแบบนี้เลยนะ คือเล่นไฟแบบเนี้ยระยิบระยับแบบนี้นะคะ สวยงามมาก อันนี้ความยาว 18 นิ้วเนาะ สวยมากเลยอะชิ้นนี้ แบบนี้เลยนะ งดงาม แล้วก็เพชรแบบ 45 ตังค์นะคะ แน่นๆแบบนี้ไปเลย เป็นลายหัวใจดีไซน์เก๋มากเลยค่ะ สวยงาม ชิ้นนี้มี 1 ชิ้นเท่านั้นนะคะ ใครรับรีบแคปรูปแล้วทักหาแอดมินได้เลยนะ ชิ้นนี้นะคะเป็นจี้เพชรแท้ค่ะ ลายกังหันแซ่กงมิวนะคะ แบบนี้เลยนะ ประดับด้วยเพชรนะคะ ทั้งหมด 10 ตังค่ะ 0.10 กะรัตนะคะ ฝังบนตัวเรือนทองคำ 90 พร้อมสร้อยคอทองคำแท้ เป็นสี2กษัตริย์แบบนี้นะ น้ำหนักรวมทั้งหมด 9.05 กรัมค่ะ ความยาว 18 นิ้ว วันนี้ขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง 29,850 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นจี้กังหันแซ่กงมิวความหมายดีนำความสิริมงคลมาสู่ชีวิตนะคะ แบบนี้เลย ประดับนะคะบนตัวเรือนนะคะ เป็นทองคำ90 ฝังจี้เพชรแบบนี้ 10 เม็ด เอ้ยไม่ใช่ฝังจี้เพชรเม็ดใหญ่นะคะ เม็ดกลาง10 ตังค์นะแล้วก็เป็นสร้อยคอนะคะ ทองคำสีสองกษัตริย์เป็นลายป้องแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลย ตะขอนะคะ ก็เป็นตะขอล็อกแน่นแข็งแรงแบบนี้ สวยงามค่ะชิ้นนี้นะคะ งดงามมากเลยดีไซน์เก๋นะ มันไม่ได้ดูแก่เลยนะ ชิ้นนี้คือพลอยก็ อยากได้เองเลยอ่ะไม่อยากขายแล้วนะคะ <laughs> สวยงามค่ะชิ้นนี้ใครรับนะคะ รีบแคปรูปและทักหาแอดมินได้เลยนะคะ มีเพียง1ชิ้นเท่านั้นค่ะ ชิ้นนี้นะคะเป็นนาฬิกา RADO แท้นะคะ แบบนี้เลย รุ่นไดสตาร์ค่ะ รุ่นไดสตาร์นะคะ หน้าปัดนะคะ ขนาดหน้าปัด 3.5 คูณ 4.2 เซนติเมตรค่ะ สายกว้างคือ 1.8 เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมดคือ 107.14 กรัมนะคะ 107.14 กรัมอ่ะประมาณนี้ของแท้แน่นอนนะคะ เราไม่เคยขายของปลอมนะคะ ขายมาพันกว่าเส้นแล้วนะคะ พันกว่าเรือนแล้วก็ไม่เคยเจอของปลอมนะคะ เรือนนี้นะคะเอาไปเพียงนะคะ 15,950 บาทเท่านั้นค่ะ แบบนี้เลยนะ ตัวหน้าปัดข้างหลังเขาก็จะมีแบรนด์แบบนี้ชื่อแบรนด์นะคะ ประมาณนี้เลย สภาพสวยนะคะ ครบถ้วนแบบนี้เลยนะคะ มีร่องรอยเป็นขนแมวนะคะ ขีดข่วนนะคะ เกิดจากการใช้งานเนาะ แต่โดยรวมสภาพสวยครบค่ะ หน้าปัดนะคะ แบบนี้ งดงามมากเลย เป็นสีทองแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลย เวลาใส่นะคะ ก็คือหนีบตรงนี้นะคะ หนีบตรงนี้ไอ้ที่มันเป็นปุ่มนะคะ หนีบแล้วก็ล็อกออกนะคะ แบบนี้ เวลาสวมก็จะประมาณนี้ เฮ้ย เก๋นะคะ สีสวยมากเลยอะ แล้วก็ล็อกแน่น อันนี้จะเป็น เขาเรียกหน้าอะไรนะ ความยาวผู้ชายหน่อยนะคะ อันนี้ของพลอยข้อมือเล็กนะ เวลาสวมใส่ก็จะประมาณนี้ สวยงามค่ะ แล้วเส้นนี้มีเพียง1ชิ้นเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ มันหลุดมาแค่นี้จริงๆนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้พลาดนะ รีบแคปรูปและทักหาแอดมินมาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ท้ายคลิปแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ หากท่านใดสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาที่แอดมินได้เลยค่ะ เพียงเข้าที่ค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์ @mkgem ตามนี้เลยนะคะ หรือสแกน QR code อันนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเด้งไปที่หน้าไลน์ของทางร้านเช่นกันค่ะ รวมทั้งโทร 065-360-1525 นะคะ ติดต่อสั่งซื้อกับคุณพลอยหรือคุณนุชได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ทางพลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ